สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเอเลนมาอวยพรให้ตัวเองนะจ๊ะ สุขสันต์วันเกิด น้องเอเลนดูรักคนสวยน่ารักเซ็กซี่ขอให้มีงานปังปังปุริเย่ มีชื่อหาเสน่ห์หลังใหญ่ ได้มีแฟนหล่อหล่อรวยรวยแต่งงานไวไวมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง มีหมาปุ๊กกี้20ตัวค่ะ จากคุณเพื่อนที่แสนดีค่ะ สุขสันต์วันเกิดให้กับตัว เอง ครบ30ปีแล้วยังแสว และสวยที่สุด มีงานเข้ามาเยอะๆ อยากจะเก่งที่สุด อยากจะให้เริ่มต้นใหม่ อยากให้สิ่งที่ดี ขอให้ตัวเองเติมโต แต่ความสุขรอยยิ้ม ให้ชีวิตอย่างมีสติยิ้มเยอะๆ ก็ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงเก่งเข้มแข็งและอดทนในทุกเรื่องที่ต้องเจอหยิบอะไรก็จับอะไรก็ขอให้รวยๆปังๆ เจริญเจ้าหน้าที่ในหน้าที่การงานมีแต่ความสุขพบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี ทุกคนทุกเรื่องราวที่ดีต้องขอบคุณทุกความห่วงดีขอบคุณทุกคนที่คอยชับปรองทุกเรื่องราวโชคดีตลอดปีตลอดไป และตัวเรานะสาธุนะคะ แล้วก็ขอให้ จัดตั้งใจที่จุดที่ดี อยากจะเป็นดารา อยากจะเป็นนางเอกอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นแม่ค้าขายออนไลน์ก็เป็นลิเกอยู่ประจำนะคะ มีความสุขความเจริญ แล้วก็วันนี้วันเกิดคนสวยมาเกิด อย่าลืมไปทำกายกรรมให้สวยหรูหรานะคะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ติ่งนะติ่งนะติ่งนะ ติ่งนะติ่งนะติ่งนะป้าป้าป้า มึงมาดูมาดูว่าทำได้ปะติ่งนะติ่งนะติ่งนะป้าป้ามึงมาดูมาดูกูว่ามึงทำได้ป่ะไปบอกที่เบตราชาวัตถุมายามาขอขึ้นฟ้าติ่งนะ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 ป้าป้าป้าโอ้โหขับรถเป็นแล้วเหรอขนมปังกันแล้วติ่งนะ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  ป้าป้าป้า